ตื่นเต้นจังเลย ตั้งแต่อยู่นี่ก็คือกินกับกินกับกิน เท่านั้น เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร เจ้านี่นั่นแหละ ช่วยชีวิตไว้เพราะว่าเออมันให้ความชุ่มชื่นของเราจริงๆสวัสดีค่ะ Momster ของแป้ง อี พี นี้ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์ใน quarantine ที่โรงแรมเป็นเวลาวันที่สิบ
วันที่สิบแล้ว
หลังจากที่เราถึงโรงแรมนะคะ เราก็มีฟอร์มให้กรอกนู่นนี่นี่นั่น เดี๋ยวเรามาดูห้องดีกว่าว่าสิบวันที่ต้องอยู่ที่นี่จะเป็นยังไง โอ้ยโอเค เลือกห้องสวีทนะคะ เลือกที่พักได้มันต้องอยู่หลายวัน อ่า อันนี้ก็เห็นแม่น้ำแชงซีเกียงนะคะ ห้องน้ำก็เห็น เอ่อ อะไรนะชิงช้าสวรรค์ด้วย โอเค ก็ไม่แย่เท่าไหร่ เราไปอยู่ที่นี่สิบวัน แล้วเดี๋ยวคอยดูว่าระหว่าง quarantine นั้นจะเป็นยังไงบ้าง ต้องทำอะไร อาหารเป็นยังไง นี่นะคะ อันนี้ก็คืออาหารมื้อแรกของเราตาดา Vegetarian I order vegetarian and special bento มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ให้
New Singapore bak mi.
เพื่อนให้เพื่อนมาส่ง ตื่นเต้นจังเลย Good morning ค่ะ วันนี้ก็คือเช้าวันแรกนะคะ หลังจากที่เข้า quarantine เราก็ตื่นมาเจอวิวแบบนี้ Breakfast วันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ อันนี้ก็คือ Asian breakfast หน้าตาดูเศร้านิดนึง ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงไปก็คืออาหารไม่อร่อยเลย โชคดีที่ Ritz Carlton มีร้านอาหารชื่อ Summer Pavilion เป็นหนึ่งดาวมิชลิน เป็นอาหารจีน เราก็เลยโทรไปสั่ง แล้วตอนนี้เมื่อกี้ก็มีคนมา knock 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 ประตูใช่ไหม ก็คือตอนนี้ก็คืออาหารมาแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาก็ทิ้งอาหารให้เราแบบนี้ ห้ามออกจากห้องนะ ไม่งั้นกฎของที่นี่คือ go to jail นะคะ ตั้งแต่อยู่นี่ก็คือกินกับกินกับกิน เท่านั้น เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร ไปหาคุณหมอมาเขาบอกว่า baby ตัวเล็กใช่ไหม ให้กินโปรตีนเยอะๆเราก็เลยสั่งเนื้อมา เนื้อ เนื้อเต๋า ห้าเก๋า สามชิ้น แล้วก็มีผัดผัก อร่อยอ่ะ หอมอ่ะ นี่มีเพื่อนส่งชามาให้ เห็นไหม หนังสือมาให้ด้วย เพราะว่ากลัวจะเบื่อก็เลยส่งหนังสือมาให้อ่านเล่น นี่เพื่อนชื่อแอมนะ เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ธรรมศาสตร์ ส่งข้าวหน้าไก่มาให้ ก็โอเค ไม่อดตายแหละ พอเสร็จแล้วเราก็ต้อง submit อันเนี้ย e-result อันเนี้ยออนไลน์นะคะ สิบนาทีผ่านไป negative ก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เขาด้วย ถ่ายรูปแล้วก็ส่งออนไลน์ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเรามากินมื้อเที่ยงดีกว่า อันนี้สั่งมาจากข้างล่าง มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่คุณสามีบอกว่าอร่อยมาก อุ๊ย แล้วก็มีโยคะเนี่ยมาส่งด้วยอ่ะ อันนี้ก็คือให้คนซื้อมาให้ แล้วเราก็มีก๋วยเตี๋ยว การอยู่ที่นี่เราก็จะมีประโยชน์ขึ้นนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูอาหารดีกว่า อันนี้บะหมี่แต้จิ๋วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยว เป็นเกี๊ยว มีหมู มีตับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่
You need to mix the whole thing.
อันนี้รอสามชั่วโมงเลยเหรอ ทำไมอ่ะ มันอร่อยยังไง
มีมิชลินสตาร์ไง
เฮ้ย อันนี้มีมิชลินสตาร์ด้วยเหรอ
ใช่
มิชลินกี่ดาว
วันหนึ่งดาว
โอ้มีมิชลินด้วย ตั้งแต่มาอยู่นี่นี่กินทุกมิชลินทุกวันเลย
อันนี้ลูกชิ้นหมูนะ ไม่ใช่ลูกชิ้นปลานะ
ลูกชิ้นหมู
ใช่
อุ้ย อันนี้เป็นเส้นบะหมี่
ใช่เส้นบะหมี่ไง
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทาท้องแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ท้องก็นี่เห็นไหม มันก็จะแตกนะ ก็ต้องทาครีม ได้เวลาทาครีมแล้ว เดี๋ยวขอไปทาครีมก่อนดีกว่า วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะคะ เทสอีกรอบนึงนะ หนึ่งลาย negative ค่ะ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ทุกวันก็อ่านหนังสือดูซีรีส์ แล้วก็ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าที่นี่เขาไม่มี laundry ให้ ผ้าปูเตียงก็ต้องเปลี่ยนเอง เสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่มีให้ซักใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ bathrobe ทุกวัน ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สิบที่เรา quarantine กันมาแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะต้องไปทำ พี ซี อาร์ test แต่ว่า พี ซี อาร์ test ของเราในวันนี้เขาไม่ให้ทำที่โรงแรม เราต้องนั่งรถไป และวันแรกที่ได้ fresh air อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่ายข้างในก็แทงสองข้างเลยที่นี่แทงลึกใช้ได้ แต่ก็โอเคน้ำตาไหลเบาๆก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่นอกจากกิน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 นอนดู Netflix ออกกำลังกายนิดหน่อย มาร์คหน้า ประทินผิว ดูแลตัวเอง พรุ่งนี้ก็จะได้ออกแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาจัดกระเป๋ากัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เอามาของใน box นี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นของ baby เสื้อผ้า car seat แพมเพิร์สผ้าอ้อม ที่ปั๊มนม ซึ่งใช้ยังไงก็ไม่รู้ก็คือจะอยู่ในสองกระเป๋าใบนี้นะคะ อันนี้ก็คือมุมของอรจิรา มีแค่ใบเดียว นี่ก็คือจะมาอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนก็จะเอามาแค่นี้จริงๆ เราก็ไม่รู้พอเราคลอดแล้วเราต้องใช้เสื้อผ้าแบบไหน ตอนนี้ที่เอามาก็จะมีแต่แบบเสื้อผ้าคุณแม่ก็จะเป็นแบบอย่างกางเกงคนท้อง อันนี้ยี่ห้อมินิรินนะคะ ก็คือชอบมากก็คุณแม่สายแซบก็ต้องใส่ขาสั้นใช่ไหมถึงเราจะท้องเราก็ต้องแซบสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่อันนี้อยากจะแนะนำว่าแบบเรามาที่นี่ใช้เวลา สิบ วันใช่ไหมไม่มีอะไรทำเรามีนี่ FOREO ยู เอฟ โอ อยากจะบอกว่าที่เห็นตลับสวยๆแบบนี้ไม่ใช่ตลับแป้งนะคะ นี่เป็นเครื่องมาร์กหน้านะคะ ใช้เวลาแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น อยากจะบอกว่าแบบแค่ เก้าสิบ วินาทีคือหน้าแบบชุ่มชื้นขึ้นมาเลยทันที อย่างแป้งเนี่ยเป็นคนที่แบบหน้าแห้งมากๆ ก็อยู่ในแอร์เป็นเวลา สิบ วัน คือแบบอยากจะบอกว่าแบบไม่เคยหน้าแห้งขนาดนี้มาก่อน ก็ได้เจ้านี่นั่นแหละช่วยชีวิตไว้เพราะว่าเออมันให้ความชุ่มชื้นของเราจริงๆ เดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวขอไปอาบน้ำล้างหน้าเลยเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะคะว่าอันนี้ใช้ยังไง love มากจริงๆ มา นี่ก็คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาล้างหน้าอีกรอบดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะมาส เสร็จแล้วก็พร้อมนะคะ ใช้ FOREO ยู เอฟ โอ นะคะ เครื่องนี้จิ๋วแต่ว่าแจ๋วมาก เป็นเครื่องนำเข้าจากสวีเดนดีมากจริงๆ ก็คือก่อนจะใช้เลยเราเปิดแอปพลิเคชันก่อน ใครที่ใช้ครั้งแรกก็เชื่อมต่อกับแอป FOREO for you นะคะ ในนั้นก็จะมีโปรแกรมสาธิตต่างๆ แต่แป้งชินแล้วก็เดี๋ยวเริ่มใช้งานกันได้เลยวันนี้แป้งเลือกใช้มาสก์สีฟ้าสูตร Make My Day Mask ที่ชอบตัวนี้เป็นพิเศษเพราะต้องการตัวช่วยเรื่องความชุ่มชื่น อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ารู้สึกว่าผิวแห้งมาก มาสก์ตัวนี้คือตอบโจทย์ เพราะจะมีส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือ Hyaluronic Acid แถมแผ่นมาสก์ก็นุ่มมาก เป็นนวัตกรรมพรีเมียมจากเกาหลี ความรู้สึกแรกเลยนะเขาจะปล่อยคลื่นอุ่นๆออกมาเอาไว้ช่วยเปิดรูขุมขนบนใบหน้า บางทีเหนื่อยๆมาเรานวดๆถูๆบนหน้าตรงนี้ผ่อนคลายมาก แสงที่เห็นนี้ก็คือ แอล อี ดี แสงต่างกันก็จะใช้ปัญหาผิวที่ต่างกัน ก็รู้สึกสั่นเบาๆที่เขาเรียกว่า T-Sonic Pulsation ตรงนี้แหละที่จะช่วยทำให้สารอาหารในแผ่นมาร์คซึมเข้าผิวได้ดีขึ้น น้องเขาก็จะเริ่มปล่อยคลื่นความเย็นออกมาแล้วนะ เป็นการปิดรูขุมขนเรา นี่ไงก็วนไปอีกสักพัก จบแล้วนะคะ เก้าสิบ วินาทีกับการมาร์กหน้าด้วยเครื่อง FOREO ยู เอฟ โอ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อประหยัดเวลามากๆ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้ก็เหมือนไปทำทรีทเมนท์ที่คลินิกเลย ก็สำหรับคุณแม่ที่ผิวแห้งผิวโทรมก็ประหยัดเวลาแทนที่จะมาร์กหน้า ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อันนี้ก็คือ สาม นาทีจบปึ้งสะดวกมากๆ มาสิงคโปร์รอบนี้ก็หลายวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปไหนมากก็คือกักตัวตามระเบียบ สิบ วัน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ออกไปข้างนอกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้แป้งด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าคลิปต่อๆไปจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สิงคโปร์ก็คงจะมีอะไรสนุกๆมากกว่านี้อีกเยอะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้แป้งก็ขอตัวไปเก็บกระเป๋าจัดของเตรียมออกจากที่นี่ก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ